สวัสดีครับวันนี้เวียงเหนือทีวีนะครับร่วมกับเทศบาลตำบลเวียงเหนือแล้วก็โคจิสตูดิโอนะฮะ วันนี้นำไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษครับการกุศลนะครับรายการเตะเพื่อแม่นะครับ มาดูจังหวะนี้นะฮะสับแม่เฉียบขาดจริงๆนะครับ ผู้รักษาประตูนี้ไม่ทันระวังนะครับดูจังหวะภาพช้าตรงนี้ โยกหลอกเข้าขวาแล้วก็พยายามจะดึงเอาไม่อยู่ครับสับลูกนี้ ผู้รักษาประตูนี้รูปร่าง จังหวะนี้นะครับ ซัดไปอีกทีนึงเสียบสามเหลี่ยมเลยนะฮะ ดูภาพช้ากันลูกนี้ ง้างมาจากบ้านแล้วซัดเต็มๆนะครับด้วยเท้าขวาบอลแหวกอากาศไปผู้รักษาประตูได้แต่ยืนมองอือหืออะไรบินผ่านกูไปวะ แม่งยิงอย่างนี้ใครจะรับได้นะฮะ แม่ผู้รักษาประตูนี้บอกกูยอมกูยอมเลยนะฮะ เฉียบขาดจริงๆครับยิงลูกนี้ คนนี้อันตรายนะส่งเข้ากลางไปทำชิงหนึ่งสองปาดไปหน้าประตูโอ้โหผู้รักษาประตูพุ่งลบ พยายามจะเหนือชั้นนะฮะดูภาพช้าตรงนี้ครับผู้รักษาประตู พุ่งทำไมนะฮะ ล็อกลูกนี้ เสียดายจริงๆนะฮะ จังหวะนี้เทศบาลตำบลเม็งรายโต้กลับมาพิงเอาไว้เอาตูดดันไว้นะครับพลิกด้วยขวายิงไปแล้วสกัดออกมาไม่พ้นอันตรายครับยังคลุกคลิกกันอยู่หน้าประตูสกัดทิ้งออกมายังเก็บได้นะฮะ ล้อไปทางซ้ายมาอีกทีนึงซัดด้วยซ้าย นี่ถ้าไม่มี นี่ครับแย่งบอลกันอยู่บัดดี้เลาะไปทางขวาหลุดไปแล้ว ว่าไงครับสามคนหลบไปหลุดผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูนอนนอนอีกแล้ว ไม่ทันเรียบร้อยนะฮะ แม่ ลูกนี้เป็นการโต้กลับที่ฉับไวดูภาพช้าครับจังหวะนี้เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดบอกแบบเบิร์ดเบิร์ดครับสบายจริงๆ นี่ครับพยายามให้บอลเคลื่อนที่ให้เยอะนะฮะ ส่งกันไปส่งกันมาไซด์ก้อยเข้าไป ตอกส้นออกมายังได้บอลครับเบงเหนือ ไม่ผ่านลูกนี้ บอลกลับมาที่กองหลังนะฮะเคาะกันไปเคาะกันมา ส่งขวางกันมานะครับ หยอดเข้ามา ลูกนี้ดูดูอีกทีหนึ่งฮะ แม่ลูกนี้เขาไขว้โดยไม่มองเลยนะฮะหันไปมองผลงานตัวเองเป็นไงอือหือ แม่ เม็งรายพยายามโต้กลับขึ้นมาครับแต่เจาะไม่ค่อยเข้านะฮะนี่ครับผ่านไปอ้าวผ่านแล้วครับล็อกเข้ามาตรงกลางว่าไงครับอื้อหือผู้รักษาประตูออกมากวาดทิ้งออกไปได้นะฮะ จังหวะนี้ช้าไปนิดนึงนะฮะ ไปแล้วครับ เวียงเหนือได้บอลที่เบิร์ดเบิร์ดหลอกจังหวะนึงจะชิปครับลูกนี้อื้อหือแล้วก็ชิปหายไปเลยนะฮะ จังหวะนี้ได้ลูกเตะมุม ถอยมาข้างหลังว่าไงครับ ดึงหลอกล่อสับหลอก ออกขวาไปจิ้มด้วยหัวเท้าอื้อหือ ออกเส้นข้างไปเลยนะฮะ เม็งรายพยายามต่อบอลขึ้นมายัง ต่อบอลกันอยู่นะฮะ ตัดไปที่อื้อหือจะเบิร์ดได้ยิงอีกแล้วครับดูจังหวะนี้ อื้อหือ ยังกับเวนลูนี่ฮะแต่ว่ามันห่างประตูไปสองวา จังหวะนี้เวียงเหนือเก็บกินง่ายๆนะครับนี่ ส่งพลาดแล้วไปดึงเขานะฮะ
อยากเล่นบอลไทยลีก ค่อยค่อยเก่งทีละนิดอยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไปจะฝึกฝนจะฝ่าฟัน
เล่นฟุตบอลไทยลีก ลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมายเข้าแข่งขันเข้าชิงชัยไปสู่ฝันนิรันดร อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี
เจ้าหนุ่มน้อยเฝ้าคอย เลือดนักสู้ฉีกแรงไหล
ต่อบอลขึ้นมาครับดูจังหวะเมื่อกี้ครับที่เกิดอะไรขึ้น
เกิดเป็นความฝันให้ไกลขอเพียงหวังเพียงตั้งใจไปสู่ฝันนิรันดร
หลุดเดี่ยวไปยิงไม่ตรงกรอบนะฮะ ผู้สาวตัวลงนิ่มๆครับ แล้วคืนหลังเข้ามา ง้างมาจากบ้าน เซฟไปได้นะฮะดูภาพช้าอีกทีนะครับ เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ ผู้รักษาประตูนี้บินเลยฮะ อือหือ เอ้า นึกว่า ออกไปแต่ยังไม่ออกนะฮะ ต่อบอลมาอีกครั้งหนึ่งครับพยายามส่งบอลมา นะฮะ ต่อบอลกันหน้าประตูโยกหลอกไปหลบหนึ่งหลบสองที่มาหน้าประตูโล่งๆครับโอ้โห ไม่มีโล่งกว่านี้แล้วครับดูภาพช้าครับนี่ครับพยายามจะป้ายไปซ้ายครับ สองหลาครับเตะออกยากกว่าเตะเข้าอีกนะครับแต่เขาทำได้นะฮะ เวียงเหนือ พยายามเปิดเกมรุกอีกทีนึงนะฮะหยอดเข้ามาหน้าประตู สกัดออกมาได้เอาละครับโต้กลับ ยังไงครับมาตัวเท่ากับยิงเลยครับ ผู้รักษาประตูยืนตำแหน่งดีครับโต้กลับทันทีครับ ตัดมาอีกทีนึงเอาดักได้แล้ว สองต่อหนึ่งล็อกหลอกลูกนี้ไปแล้วครับสามสามได้ไหมครับแทงเข้าตรงกลางไม่ทันเอาโดนแย่งข้างหลัง มันจริงๆนะแย่เข้าไปอีกครับเตะทิ้งออกมาไปแล้วครับบวกเข้าไป ยึกยักกันอยู่ครับบอลออกข้างเลยนะฮะ หยอดไปที่หน้าประตูผู้รักษาประตูรับกินสบายนะ จับได้เคลี้ยงทิ้งมาข้างหน้าเลยฮะ ลูกนี้ได้เตะ corner โดนสกัดออกมา เมงรายพยายามจะแทงทะลุช่องครับแต่เพื่อนไม่รู้กันนะฮะ ผู้รักษาประตูก็ถ่วงเวลานิดนึงนะฮะ เวียงเหนือก็ต่อบอลกันสั้นๆครับ อาศัยเล่นบอลกับพื้นนะฮะ นะครับโดนดักได้ไปแล้วครับหลุดไปแล้ว สองแต่จ่ายไม่ดีนะฮะ มาอีกทีนึงครับโต้กลับกันไวมากครับหลุดมาสองต่อสามเปิดเข้ามากลางเต็มอีกทีนึงโอ้โห เข้าไปแล้วนะครับดูภาพช้าครับ นี่ไม่รู้ว่าตั้งใจส่งหรือว่ายิงนะฮะแต่ว่าแต่ว่ามันเข้านะฮะก็ถือว่าเป็นประตูนะฮะ แม่ ผู้เล่นเมงรายนี่ก้มหน้ากันคืนแล้วนะฮะไปแล้วครับบุกไปทีนึง เข้ามาในกรอบเขตโทษจังหวะนี้หลอกไปแล้วหลบไปหนึ่ง ยังไงยิงไหมนี่ก็มันสุดปลายเท้าไปนิดนึงนะฮะจังหวะนี้ผู้รักษาประตูเลยเซฟไปได้นะฮะ จังหวะนี้เมงรายพลิกตัวกลับมาครับปาดออกทางขวา หน้าประตูโล่งๆดูภาพช้าอีกทีนึงนะฮะตรงนี้ใช้หลังเท้า พยายามจะเขี่ยเข้าแต่ว่า ไม่ตรงกรอบนะฮะ ตัดมาอีกทีเมงเหนือพลิกได้ยิงด้วยขวาผู้รักษาประตูเซฟออกมาได้ครับ เมงรายเก็บบอลตกได้พยายามโต้กลับขึ้นมาล้อไปทางขวากันทำชิ่งหนึ่งสองง้างยิงไหมไม่ยิงออกทางซ้าย ยังยึกยักกันอยู่ครับถอยกลับมายิงยิงหรือว่าส่ง ไขว้ไขว้ลูกนี้ไม่ก็ จิ้มออกไปนะฮะ ดูจังหวะภาพช้าที่สัดเต็มข้อครับหัวเข่าแทบหลุด ทะลักออกมาทางขวาลูกนี้ว่าไง มีมีไขว้ฮะมีไขว้ไขว้ จังหวะนี้เวียงเหนือโต้กลับมาอีกทีนะครับทะลุไปทางขวาปาดเข้ามาหน้าประตูโล่งๆสบายเลยนะฮะได้ประตูไปอีกแล้วนะฮะ มาตั้งเตะ จังหวะนี้ดู มันตรงผู้รักษาประตูนะฮะออกสบายนะฮะ เกมก็สนุกสนานนะเนี่ยหลุดมาทางขวาแล้ว เป็นประตูไหมยิงลูกนี้โอ้โห แม่ จังหวะนี้เวียงเหนือมาอีกทีนึงสับหลอกครับสับสับโรนัลโดสับดึงดึงหลอกล้มไปซะงั้นนะฮะ ยังได้อยู่ครับชิงหนึ่งสองยังไม่ยิงครึ่งหลอกยึกยักอยู่ว่าไงครับยิงลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูอีก จังหวะนี้ตั้งป้อมยิงไกลอีกทีนึง ว่าไงครับ ผู้รักษาตัวใช้หัวเข่าทิ้งออกไปได้ โยนเข้าไปอีกทีนึงโมงไม่ถึงอีกแล้ว จังหวะนี้ชิงหนึ่งสองเข้ามาพยายามยิงไกลครับลูกนี้ เฉียวสามเหลี่ยมออกไปนิดเดียว จังหวะนี้เมงรายครองเกมขึ้นมาบ้างครับชิงหนึ่งสองกันอยู่คืนหลังเข้ามาว่าไงครับยิงเลยครับโอ้โหเพื่อนดูสาก้มหลบให้นะฮะ ครับแล้วผลการแข่งขันคู่นี้ก็เป็นเทศบาลตำบลเวียงเหนือนะฮะ เอาชนะเทศบาลตำบลเม็งรายไปนะฮะหกประตูต่อสองนะครับเดี๋ยวชมคู่ต่อไปเลยนะฮะอดใจรอนิดนึงนะฮะช้านิดนึง